4 ประโยคสะเทือนไวบเรชันจากอับราฮัมฮิกส์ 1. ความมั่งคั่งในทุกสิ่งมันมีอยู่แล้วสำหรับคุณดั่งอากาศหายใจ ชีวิตของคุณจะดีได้เท่าที่คุณเปิดรับและอนุญาตให้มันเป็น 2. ทุกสิ่งกำลังเผยออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อคุณผ่อนคลายและหาหนทางที่ง่ายๆสบายๆ ด้วยทัศนคติที่คุณรู้ว่าความผาสุกคือสิทธิ์ของคุณตั้งแต่เกิด จากนั้นสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น 3. ทุกสิ่งที่คุณเชื่อส่งผลต่อทุกสิ่งที่มาหาคุณ 4. จักรวาลทั้งจักรวาลกำลังร่วมกันทำให้คุณได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการ มีวิธีการใช้สมุดมุมมองด้านบวกตามที่ท่านอับราฮัมฮิกส์สอนในหนังสือ Ask and It is Given สมุดมุมมองด้านบวกหรือจะใช้กระดาษก็ได้ ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณอยู่แนวเดียวกันกับไวเบรชันที่สูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการที่คุณเขียนชื่นชมยินดี เมื่อคุณฝึกฝนวิธีนี้ จุดดึงดูดของคุณจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกฎแรงดึงดูดจะส่งคน สถานที่ ประสบการณ์ และสิ่งต่างๆ อันน่ามหัศจรรย์มาให้คุณ เมื่อรู้ก็หากระดาษมาเขียนกันเลย สมุดมุมมองในแง่บวก มีอยู่ 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เขียนสิ่งที่คุณชื่นชม หรือคนที่คุณชื่นชม 2. เขียนมุมมองด้านบวกให้สอดคล้องกับขั้นตอนแรก 3. เขียนและมีความสุขกับมุมมองด้านบวกนั้น ตัวอย่างเช่น เรื่องงาน อะไรที่คุณชอบ ฉันชอบที่จะได้รับเงินเดือน ฉันชอบติดต่อลูกค้า ฉันชอบทีมงานของฉัน ฉันชอบงานที่ได้รับมอบหมาย ฉันชอบได้รับประสบการณ์จากสายงานที่ฉันเลือก ทำไมคุณถึงชอบมัน ให้เขียนเหตุผล ตัวอย่างเช่น ฉันชอบคนที่ฉันทำงานด้วย ฉันชอบที่ได้รับเงินเดือนตรงเวลา ฉันชอบพูดคุยกับผู้คน ต่อไปเป็นหัวข้อมุมมองด้านบวกของคุณคืออะไร ตัวอย่าง ออฟฟิศนี้ใกล้ที่พักของฉัน ฉันได้ทำงานที่บ้านอาทิตย์ละ2ครั้ง งานนี้ไม่เครียด ที่กล่าวมาก็คือตัวอย่างของการยก vibration ด้วยการชื่นชมยินดีนะคะ ถึงเพื่อนทางกายภาพที่รัก ไม่มีอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณมากไปกว่า การสร้างสิ่งแวดล้อมอันไร้แรงต้านทานสำหรับตัวคุณเอง เพราะทุกสิ่งและทุกคนในจักรวาลนี้ ตอบสนองต่อพลังของจุดแรงดึงดูดของคุณ เมื่อคุณโฟกัสในช่วงเวลาที่ไร้แรงต้านทาน คุณกำลังเปิดรับการสั่นสะเทือนอันบริสุทธิ์ จากต้นกำเนิด จากจิตอันบริสุทธิ์ จากจิตใต้สำนึกที่บริสุทธิ์ จากพระเจ้า จากซอสภายในตัวของคุณ เพราะคุณมีความสามารถที่จะอยู่ตรงนั้นในช่วงเวลาหนึ่ง ดังนั้นโมเมนตัมของสภาวะอันไร้แรงต้านทานของคุณจะเพิ่มสูงขึ้น และความถี่ของคุณก็จะยิ่งสูงขึ้นและสูงขึ้น จงส่งออก vibration ที่แมทช์กับความปรารถนาของคุณ มากกว่าส่งออก vibration ที่ทำให้คุณยังคงแมทช์กับความจริงตรงหน้า ทางเลือกของอาชีพที่ใช่ ต้องตกผลึกจากการกระทำสิ่งต่างๆ และการรวมเอาความปรารถนาอันสอดคล้องกับเจตจำนงของคุณ ซึ่งได้แก่ความอิสระ การเติบโต และความสุขเบิกบาน จงทำให้อาชีพแห่งชีวิต เป็นชีวิตที่มีความสุข มากกว่าการพยายามหางานที่มีรายได้เพียงพอ ที่ทำให้ได้รายได้เพียงพอ ที่คุณจะสามารถนำเงินเหล่านั้นไปทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ตัวเองมีความสุข เมื่อการรู้สึกมีความสุข เป็นสิ่งสำคัญสูงสุดสำหรับคุณ และสิ่งที่คุณทำเพื่อการมีชีวิตอยู่นั้น ทำให้คุณมีความสุข ในตอนนี้คุณได้พบส่วนผสมที่ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้คุณมีสิ่งที่คุณต้องการ และมันกำลังรบกวนคุณอยู่หรือเปล่า แล้วก็คุณชอบความรู้สึกของความปรารถนาไหม ถ้าคุณชอบ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว เพราะถ้าคุณชอบความรู้สึกแห่งความปรารถนา นั่นก็หมายถึง คุณมีความสั่นสะเทือนที่เข้าใกล้สิ่งนั้นบ่อยขึ้น ไวเบรชั่นของคุณเข้าใกล้มากขึ้นแล้ว หมายความว่าคุณไม่ได้ถือว่าความเชื่ออื่นที่กำลังทำงานอยู่ต่อต้านมัน เมื่อคุณมีความปรารถนาที่คุณไม่ได้เชื่อ เมื่อคุณไม่ได้เชื่อมัน หรือความปรารถนาที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ นั่นก็หมายถึง ไวเบรชั่นของคุณไม่แมทช์กับสิ่งที่คุณปรารถนา และความเชื่อที่คุณยึดถือครองไว้ ซึ่งเป็นเพียงความคิดที่คุณคิดมาตลอด ก็ทำงานตรงกันข้ามกับความปรารถนาของคุณ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความปรารถนาของคุณจึงไม่ได้รู้สึกดี และคุณคาดหวังถึงการที่ไม่ได้มีมัน ไวเบรชั่นและความคิดที่คุณปรารถนาเหล่านั้น สามารถและกำลังเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ชีวิต ไม่มีอะไรที่จะปิดกั้นคุณ ไม่มีอะไรที่คุณเอื้อมไม่ถึง แต่บางครั้งคุณทำให้มันช้าลง โดยนิสัยทางความคิดที่ไม่ปล่อยให้มันโฟลว์ ให้มันไหลลื่น กฎแรงดึงดูดตื่นตัวตลอดเวลา และตอบสนองต่อความปรารถนาของคุณ สิ่งสำคัญสำหรับคุณที่ต้องคิดถึง คือเมื่อคุณส่งออกความปรารถนา ตัวตนภายใน ทรัพยากรภายในตัวของคุณ หรือพลังงานต้นกำเนิด โฟกัสเฉพาะความปรารถนานั้น และเมื่อตัวตนภายในของคุณโฟกัสอะไร บางอย่าง มันเป็นการทุ่มแรงคุณมากๆ มันคือพลังดึงดูดมหาศาลสำหรับคุณ ที่ทำให้พลังงานเคลื่อนตัว และองค์ประกอบต่างๆก็ถูกรวบรวมขึ้น แต่คำถามที่คุณต้องตระหนักก็คือ ฉันได้เป็นหนึ่งในองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ไหม ฉันได้เปิดรับให้องค์ประกอบเหล่านั้นรวบรวมก่อตัวขึ้นมาหรือเปล่า เพราะบางครั้งคุณไม่ได้เปิดรับ คุณมีความเชื่อทางจักระที่ถือมาทั้งชีวิต ดังนั้นในทางตรรกะ คุณอาจคิดว่าสิ่งที่ฉันต้องการจะไม่มา ไม่เกิดขึ้น หรือฉันก็ทำไม่ได้หรอก ซึ่งมันก็ตรงไปตรงมา ถ้าคุณฝึกความคิดเหล่านี้ และตอนนี้ก็ยังคิดแบบนี้อยู่ แต่เมื่อคุณคิดมัน คุณจะรู้สึกถึงการนำทางภายใน ที่ให้ feedback ออกมาเป็นความรู้สึก ให้ feedback ให้ผลสะท้อนกลับมาเป็นความรู้สึก เป็น vibration ดังนั้นเมื่อคุณคิดถึงสิ่งที่ต้องการ ทำไมถึงอยากได้มัน และคาดหวังประสบการณ์นั้น ความรู้สึกอันยอดเยี่ยมมาหาคุณ ความรู้สึกแห่งความหวังและการตื่นเต้น นั่นหมายถึงคุณมีไวเบรชั่นเดียวกันกับความปรารถนาแล้ว ซึ่งยังหมายถึงหนทางแห่งแรงต้านทานที่น้อยที่สุด หรือหนทางเปิดรับมากที่สุด หนทางที่ตัวตนภายในปูทาง เคลียร์ทางไว้ให้คุณ ขอขอบคุณเพจสัจธรรมแปลให้แล้ว ขอขอบคุณคุณตู่มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ